ต้มยำอมรินทร์วันอังคารนี้เตรียมท้องรับมือเที่ยงกับกองทัพซีฟู้ดแบบบุฟเฟ่กับร้านณคลองวาฬ Restaurant and Cafe
อันนี้เด็ดมากก็คือแกงส้มพริกสด
นี่คือเป็นบุฟเฟ่ต์
เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะทั้งหมดนี้เป็นบุฟเฟ่ต์
แล้วผมสามารถกินกรรเชียงปูนึ่งได้
ไม่อั้นค่ะ
จริงเหรอ
แล้วมาเปิดกรุของขลังกับสายมูตัวพ่อของวงการหนุ่มคงกระพัน
กลายเป็นนักสะสมพระเครื่องเบอร์ต้นๆของเมืองไทย
โอ้โหเก็บทุกวัดฮะ
รวมๆแล้วบูชาเนี่ยเป็นมูลค่าก็เป็นร้อยล้าน
พร้อมเผยความภูมิใจในบทบาทของ daddy คุณพ่อลูกสาม
พี่หนุ่มตั้งใจมีคนเดียวแต่ภรรยาอยากมีลูกเพิ่มบอกว่าเนี่ยมันต้องมีพี่น้องให้เขา
อยากรู้ว่าตอนที่บอก twin เนี่ยความรู้สึกแรกคือ
ภรรยาพี่หนุ่มร้องไห้เลย
ร้องไห้เพราะดีใจหรือคิดว่าเดี๋ยวฉัน
หรือว่าคิดว่าโอ้โหค่าเทอม
แซ่บพร้อมกันเที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์